สวัสดีเพื่อนรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมในเกมWild Coaster นะผม เป็นเกมรถไฟเหาะนะผมเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาปั่น bet น้อยๆดูนะผมทุนน้อยๆนะผมลองดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เดี๋ยว bet 3 บาทไปก่อนนะผม ลองดูไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ โอเคครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เกมนี้มันเป็นยังไงครับผมลองดูนะ จะเกลือไม่เกลือนะผมโอ้โหวายอย่างนี้เต็มช่องสวยงามดิ ไม่แจกด้วย อ๋อมันเป็นรถไฟเหาะเลื่อนไปเรื่อยๆนะผมช่อง ก็ เหมือนเกมทั่วๆไปครับผม ดูว่าจะโหดแค่ไหนนะครับโอ้โหคิวเต็มหน้า คูณ1คูณ2คูณ3คูณ4ไปเรื่อยๆครับผมเกมนี้ ถือว่าไม่เกลืออยู่นะ เดี๋ยวลองปั่น bet 3 บาทไปก่อนนะผมเดี๋ยวผมว่าจะเล่น bet สัก3 บาท6 บาทนะโอเคเข้าไหม เข้าไหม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  เข้าไหมไม่เข้า อีกตัวเดียว โอ้โห ยังไงต่อ โหวายล็อกงี้เลยเหรอ อ๋อมี3 ครั้งนะผมเหมือนไก่เลยอ่ะ เหมือนเกมไก่เลยอ่ะเกมไก่ชนอ่ะ เอาดิ คูณ6คูณ7ไปดิ ยังไงโอ้โห33 บาทนะผมอ่ะ จัด bet 6 บาทดีกว่าครับผมอ่ะ เมื่อกี้จะเข้าแล้วนะ scatter จะเข้าแล้วนะ ใกล้แล้วนะ ผมว่าต้องเปลี่ยน bet นะครับเพื่อนๆถ้ามันจะเข้านะผม สูตรนี้เลยแบบว่าต้องเพิ่ม bet ดูว่าผม ไม่มีอะไรมากครับผม ถ้าจะเข้าก็ลองเพิ่ม bet ดูว่าเผื่อมันจะแจกนะ เอาดิ ทุน500 กว่าบาทนะผมมาลองดูว่าจะได้เท่าไหร่นะวันนี้ ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะ3 ตัวอีกแล้วโอ้โหเสียดาย ยังไง scatter อันนี้ผมกด spacebar รัวๆนะผมเพื่อนๆ กด spacebar ค้างเลยครับผมสูตรนี้เลย เราเล่น bet น้อยๆไม่ต้องห่วง มาขออีกตัวหนึ่ง มาไหมมาไหมโอ้โห10ต้องลงแล้วแหละอย่างนี้ต้องลงแล้วแหละ โอ้โห อึบ เอาว่ะ มา2มา3ตลอดเลยครับเพื่อนๆ เกมใหม่ในค่าย PG นะครับ เกมนี้ Wild Coaster นะผมเกมรถไฟเหาะนะ ยังไงถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆมา คูณ6ไปดิคูณ7ไปดิ100ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ทุนอยู่ที่เดิมนะ อยากรู้เหลือเกินว่ามันเข้า free spin แล้วมันเป็นยังไงนะผม มา เอาหน่อยเอาหน่อย bet 9 บาทไปเลยมา ลองดูดิ เอาว่ะ9 บาท9 บาทนะเฮ้ยมา โอ้โหถังดอกนี้สวยครับโอเค โอ้โหวาย10ครับ9 บาท9 บาทมา โอเค โอ้โหช้านานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเข้า มันมีซื้อนะครับผมมันมีซื้อนะแต่ผม เดี๋ยว อยากปั่นเข้าเองนะผมว่าผมอยากปั่นเข้าเองแล้วกันนะ ไม่แน่ก็จะเดี๋ยวซื้อนะผม เกมนี้ ลองปั่นดูไปก่อนแตกดีหรือเปล่านะเพื่อนๆถ้าแตกดีอยู่ก็ นี่ไงเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเพื่อนๆเข้าแล้ว มา bet 9 บาทนะครับไม่ได้ซื้อ free spin นะเกมนี้ลองดูนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่ โหดไหมโหด โหดไม่โหดโหดไม่โหดขออีกทีนึงโอ้โหแตกในดิ สวยงามครับเพื่อนๆนี่ฮะ แตกในเฉยเลยได้อีก10 รอบนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มา อะไรจะขนาดนั้นครับมา โอ้โห15 รอบครับผมมา วายครับต่อวายต่ออย่างนี้สวยดิ คูณ6ไปแล้ว โอ้โห คูณ6ไปแล้วครับมา เอาว่ะ โอ้โหวายล็อกด้วยครับสวยงามดิ คูณ8ไปดิคูณ9ไปดิ โอ้โหเสียดาย แจ็คมาสวยงาม โหตัวแพงไปไหนหมดเคมา เค5แถว เหลือ9รอบครับผมมา โอ้โหได้ฟรีในฟรีนะครับผม เหลือเชื่อมาดิ เหลือเชื่อเลยฟรีในฟรีนะครับ โอเค โอ้โหดอกนี้เท่าไหร่ครับผมบิ๊กวิน561 บาทครับ โอ้ มาอีก6รอบครับผม ตอนนี้ผมได้มา1,000 กว่าแล้วนะ มาวาย2ช่องเอาไปดิ คูณ17แล้วครับผมตอนนี้โอ้โหดอกนี้ รัวๆครับผมคูณ20 21ครับผม อะไรครับเนี่ยเกมใหม่ฮะเกมใหม่ เกมใหม่ปรับใช้ไรกว่าเดิม <laughs> มา อ่ะ ทุน500ครับผม เอาว่ะเกมเอาเรื่องว่ะเคดิโอ้โห ดอกนี้ ขออีกโอ้โหแก้วเหรอแก้วเหรอ โอ้โหแก้วครับผมเมื่อกี้ดอกสุดท้าย อะไรกันครับเนี่ย โอ้สุดๆครับผม ทุน500นะเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะแตกขนาดนี้ครับผมมา 6,000 กว่าไปแล้ว ทุน500ครับลองดูนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอไปถอนก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ